สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเคมีอินทรีย์เอ่อที่เป็นพื้นฐานสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ เรื่องการหาเลขออกซิเดชันของคาร์บอนในสารประกอบต่างๆ ครับ พอบางทีมันก็ดูซับซ้อนนะ แต่เรามีเอกสารจากคุณ Banchert Chaimongkol โรงเรียนสันป่าตองวิทยาคมมาช่วยไกครับ ดูเหมือนรายละเอียดเยอะ แต่จริง ๆ มีหลักง่าย ๆ ไม่กี่ข้อที่เราจะมาทำความเข้าใจกันวันนี้ครับ
ใช่ค่ะ คือการเข้าใจเรื่องนี้มันสำคัญนะคะ เพราะว่าเลขออกซิเดชันเนี่ยมันเหมือนเป็นเอ่อประจุสมมุติของอะตอมอะค่ะ ถ้าเราคิดว่าอิเล็กตรอนในพันธะมันถูกดึงไปทางอะตอมที่เอ่อมีค่า อี เอ็น สูงกว่า การเข้าใจตรงเนี้ยมันเหมือนเรามีแผนที่อิเล็กตรอนในโมเลกุลเลยค่ะ ช่วยให้พอจะเดาได้ว่าปฏิกิริยามันน่าจะเกิดตรงไหน หรืออิเล็กตรอนมันเคลื่อนที่ยังไงนะคะ
โอ้โห มีแผนที่เลยน่าสนใจครับ แล้วในเอกสารเห็นว่ามีกฎหลักๆ อยู่ สาม ข้อใช่ไหมครับ ที่จะช่วยเราคิดเลขออกซิเดชันของคาร์บอน มันมีอะไรบ้างเหรอครับ พอจะอธิบายให้ฟังแบบเอ่อง่าย ๆ ได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ กฎ สาม ข้อนี้เป็นหัวใจสำคัญเลยค่ะ หนึ่ง คือพันธะระหว่าง C กับ C ด้วยกัน อันนี้จำง่ายสุดเลยคือ ไม่ว่าจะเป็นพันธะเดี่ยวคู่หรือ สาม นะคะ เราจะไม่เอามาคิดในการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันของ C ตัวที่เราสนใจค่ะ
อ๋อ ครับครับคือ ซี ซี นี่ตัดทิ้งไปเลย
ใช่ค่ะ ข้อ สอง พันธะระหว่าง C กับ H ค่ะ คือไฮโดรเจนเนี่ยค่า อี เอ็น มันต่ำกว่าคาร์บอนเยอะ เพราะนั้นทุกๆ พันธะ C กับ H นะคะ เราจะให้ C เหมือนได้อิเล็กตรอนมา ก็คือเป็นลบหนึ่งส่วน H ก็เป็น plus หนึ่งค่ะสำหรับพันธะเส้นนั้น
อืมอืม C ได้ลบหนึ่งจาก H แต่ละตัว
ๆ ถูกต้องค่ะ แล้วก็ข้อ สาม คือพันธะระหว่าง C กับธาตุที่มีค่า อี เอ็น สูงกว่า พวกนี้ก็เช่น O N Cl หรือ F อะไรพวกเนี้ยค่ะ ธาตุพวกนี้ดึงอิเล็กตรอนเก่งกว่า C ในพันธะพวกนี้ C ก็จะเหมือนเสียอิเล็กตรอนไป ก็จะมีเลขออกซิเดชันเป็นบวกค่ะ ต่อพันธะ ส่วนธาตุนั้นๆ ก็จะเป็นลบไป ซึ่งก็ตามแนวโน้มที่เรารู้กัน F O N Cl Br C H ประมาณนั้นนะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าเราต้องดูว่า C จับกับอะไรที่ไม่ใช่ C แล้วก็เทียบค่า อี เอ็น กัน แล้วเอ่อเวลาคำนวณจริงๆล่ะครับ เราต้องมองทุกพันธะที่ติดกับ C ตัวนั้นเลยเหรอครับ ดูเหมือนจะเอ่อซับซ้อนนิดหน่อยนะ ถ้าโมเลกุลมันใหญ่
ใช่ค่ะ ต้องดูทีละพันธะเลย แต่หลักการมันตรงไปตรงมานะคะ คือพิจารณา C อะตอมที่เราสนใจ แล้วก็ไล่ดูพันธะทุกเส้นที่มันสร้างกับอะตอมอื่นที่ไม่ใช่ C นะคะ แล้วก็ใช้กฎข้อ สอง หรือ สามกำหนดค่าบวกลบ ให้กับ C จากพันธะแต่ละเส้นนั้น แล้วก็รวมค่าทั้งหมดเลยค่ะ
อ๋อ รวมจากทุกเส้นที่ไม่ใช่ ซี ซี
ใช่ค่ะ เช่น ซี เอช หนึ่งเส้น C ก็ได้ลบหนึ่ง ซี ซี แอล หนึ่งเส้น C ก็ได้ plus หนึ่ง แต่ถ้าเป็น C double O อย่างเงี้ยค่ะ พันธะคู่มี สอง เส้นใช่ไหมคะ ที่ C ต่อกับ O ซึ่ง O มี E N สูงกว่า C ก็เหมือนเสียอิเล็กตรอนไป สอง ครั้ง ได้ plus หนึ่งจากแต่ละเส้น รวมก็เป็น plus สองจากพันธะคู่นี้ไปเลยค่ะ
อ๋อ พันธะคู่ก็คิดเป็น สอง เท่า พันธะสามก็ สาม เท่าตามจำนวนเส้น
ถูกต้องค่ะ ตอนเรียนแรก ๆ ก็มีสับสนตรงนี้เหมือนกันค่ะ <laughs> แค่จำว่านับทุกเส้นตามกฎก็พอค่ะ
เคลียร์ขึ้นเยอะเลยครับ งั้นลองดูตัวอย่างจริง ๆ จากเอกสารหน่อยดีไหมครับ น่าจะทำให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีก
ดีเลยค่ะ ตัวอย่างช่วยได้เยอะจริง ๆ ค่ะ เริ่มจากง่ายๆก่อน มีเทน ซี เอช โฟร์ นะคะ C ตัวเดียวจับกับ H สี่ ตัว แต่ละพันธะ C ลบ H ให้ C ลบหนึ่งใช่ไหมคะ รวม สี่ พันธะ C ก็เลยเป็นลบ สี่ ค่ะ
ครับ อันนี้ตรงไปตรงมา
ใช่ค่ะ ต่อมา อีเทน ซี เอช สาม ซี เอช สาม อันนี้ C สอง ตัว C แต่ละตัวจับกับ H สาม ตัวก็ได้ลบ สาม มาแล้ว แล้วก็จับกับ C อีกตัว อันนี้ไม่คิดตามกฎข้อ หนึ่ง ดังนั้น C ทั้ง สอง ตัวก็เป็นลบ สาม เหมือนกันค่ะ
อืมอืมเท่ากัน
ใช่ค่ะ ทีนี้มาดูตัวที่เอ่อเริ่มซับซ้อนขึ้นหน่อยโพรพาโนน ซี เอช สาม ซี โอ ซี เอช สาม หรืออะซิโตนนั่นแหละค่ะ
อ๋ออะซิโตน
ค่ะ C ปลายสองข้างที่เป็น ซี เอช สาม ก็เหมือนในอีเทนเลยค่ะ คือลบสาม
ครับครับ
แต่ C ตรงกลางที่เป็น CO อะค่ะ มันจับกับ C สองข้าง อันนั้นเราไม่คิดเนาะ แล้วมันก็จับกับ O ด้วยพันธะคู่ C double bond O อย่างที่คุยกันตะกี้ พันธะคู่นี้ทำให้ C ตัวกลางได้ plus สองค่ะ
โห อ๋อ ในโมเลกุลเดียวกันนี่ C คนละตำแหน่งก็มีเลขออกซิเดชันต่างกันได้เลย
เป็นโมเลกุลที่ยาวขึ้น อย่างในเอกสารมี หนึ่ง บิวทีน หรือบิวทานอล หรือ สอง บิวไทน์ก็ใช้หลักการเดียวกันนี่แหละค่ะ ไล่ไปทีละคาร์บอน อย่าง หนึ่ง บิวทีน ซี เอช สอง double bond C H single bond ซี เอช สอง single bond ซี เอช สาม ไล่จากซ้ายไปขวานะคะ ซี หนึ่ง ที่เป็น ซี เอช สอง double bond จับ H สอง ตัวก็ลบ สอง ค่ะ พันธะคู่กับ C ไม่คิด เทียบกับ C ซี สอง ที่เป็น equal CH จับ H ตัวเดียวก็ลบหนึ่ง ซี สาม ที่เป็นลบ ซี เอช สอง จับ H สอง ตัวก็ลบ สอง แล้วก็ ซี สี่ ที่เป็นลบ ซี เอช สาม จับ H สาม ตัวก็ลบ สาม ค่ะ
อืมอืมลบสองลบหนึ่งลบสองลบสามไล่ไป
ใช่ค่ะ ส่วน สอง บิวไทน์ ซี เอช สาม single bond C triple bond C single bond ซี เอช สาม อันนี้น่าสนใจตรง C ตรงกลาง สอง ตัวค่ะ ซี สอง กับ ซี สาม ที่สร้างพันธะ สาม กัน C triple bond นะคะ แล้วมันไม่ได้จับกับ H หรือ O หรืออะไรเลย
อ้าว แล้วงี้คิดยังไงครับ
ก็คือมันจับแต่กับ C ด้วยกันใช่ไหมคะ ตามกฎข้อ หนึ่ง ก็คือไม่คิด เพราะงั้นเลขออกซิเดชันของ C สอง ตัวนี้ก็เลยเป็นศูนย์ค่ะ
เป็นศูนย์เลย
ใช่ค่ะ ขณะที่ C ปลายสองข้าง ซี เอช สาม ก็ยังเป็นลบ สาม เหมือนเดิมค่ะ
โห พอไล่ดูตัวอย่างแล้วเห็นภาพชัดมากเลยครับว่าเออคาร์บอนตัวเดียวกันเนี่ย แต่พอไปอยู่ในสภาพแวดล้อมต่างๆ จับกับอะตอมคนละแบบ เลขออกซิเดชันก็เปลี่ยนไปได้เยอะมากเลยตั้งแต่ลบสี่ไปจนถึง plus สอง หรือ ศูนย์ ก็ยังมี แล้วเอ่อหลักการสำคัญที่เราจับใจความได้จากเรื่องนี้ คืออะไรครับสรุปอีกทีได้ไหมครับ
ได้ค่ะ หลักการสำคัญจริง ๆ ก็คือเลขออกซิเดชันของคาร์บอนในสารอินทรีย์เนี่ยมันไม่ใช่ค่าคงที่ตายตัวนะคะ มันสะท้อนสภาพแวดล้อมทางอิเล็กตรอนรอบๆอะตอมนั้นๆ ซึ่งก็ขึ้นกับว่ามันไปสร้างพันธะกับอะไรบ้าง การคำนวณก็อาศัยการเปรียบเทียบค่า อี เอ็น เป็นหลักเลยค่ะ ดูพันธะทีละเส้นกับอะตอมที่ไม่ใช่คาร์บอน แล้วก็ใช้กฎ สาม ข้อนั้นมาช่วยบวกลบค่า มันก็จะทำให้เราพอจะเห็นภาพการกระจายตัวของอิเล็กตรอนในโมเลกุลได้ดีขึ้นค่ะ
เข้าใจแจ่มแจ้งเลยครับ ขอบคุณมากครับวันนี้ แล้วมันก็ชวนให้คิดต่อนะครับสำหรับผู้ฟังที่สนใจนะครับ ลองนึกภาพโมเลกุลที่มันซับซ้อนมากๆอะครับ เช่น มีพวกวงแหวนอะโรมาติก หรือมีหมู่ฟังก์ชันหลาย ๆ อย่างปนกันอยู่ในโมเลกุลเดียว หรืออาจจะมีธาตุอย่างซิลิคอนที่ค่า อี เอ็น มันใกล้เคียงกับคาร์บอนมาก ๆ เลย ก็น่าสนใจนะครับว่าการคำนวณเลขออกซิเดชันเนี่ยมันจะยังใช้หลักการพื้นฐาน สาม ข้อนี้ได้ตรง ๆ เลยไหม หรืออาจจะต้องพิจารณาปัจจัยอื่น ๆ ที่มันเอ่อลึกซึ้งกว่านั้นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่า เช่น พวก resonance หรือผลกระทบจากโครงสร้าง สาม มิติอะไรแบบนี้นะครับ ก็นับเป็นคำถามที่น่าสนใจให้ไปลองค้นคว้ากันต่อได้ครับผม